ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงล่วงหน้าของชาวลัคนาและราศีกันย์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ ความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองการเงินการงานเป็นยังไงนะคะ ในเดือนสิงหาคมทั้งเดือนนะคะ อ่า นะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ อย่าเพิ่ง คิดว่าไม่แม่นนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงสิงหาคมนะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ก่อน บางสิ่งบางอย่างอดีตอาจจะตรงนะคะ อนาคตคุณยังไม่รู้นะ อย่าเพิ่งตัดสินว่าแม่หมอไม่แม่นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเออแม่นไม่แม่นนะคะอ่า มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านอย่างที่บอกอ่ะเนาะ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะคะ และเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สี่ หก เก้า สี่ เก้า ช่องทางการติดต่อตรงนี้นะคะ รับทุกอาชีพยกเว้นมิจฉาชีพนะ พี่นานาไม่ขอดูดวงให้กับมิจฉาชีพนะคะ <laughs> และก็ไม่ต้องมาหวังอะไรจากพี่นะจ๊ะ พี่ไม่ใช่คนรวย ที่พูดอย่างนี้ก็คือมิจฉาชีพเยอะมาก ทุกคนทักมานะ เออ เราไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงคนชั่ว กันได้แล้วเหรอประเทศไทยเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะคะ อ่า นะ ขอเตือนให้ชาวลัคนาราศีกันและทุกราศีที่เข้ามาฟังเนี่ยนะ ระวังหลบเลี่ยงให้ดีด้วยอย่าโลภนะ ถ้าไม่โลภคุณไม่โดนเนาะ ถ้าใครที่หลอกมาว่าจะให้อะไรคุณเนี่ย นะ เราต้องรู้ว่าของฟรีไม่มีในโลกนะคะ อ่า ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดวงของคุณใน ในรอบเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะ ใบแรกของคุณค่ะ จับสดนะจ๊ะ ใบแรกจ้านะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ อ่า ไพ่ในไพ่จักรพรรดิใบนี้นะ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้ เอ่อ เดือนกันยาเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกน่าเกรงขามนะคะ มีอำนาจนะ มีอำนาจในสายงานนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายสูงวัยที่เข้ามาดูนี้ตรงตัวกับคุณเลย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่วัยขนาดนี้หมายถึงว่าคุณที่คุณจะเป็นที่น่าเกรงขาม เกรงขามสำหรับ ผู้พบเห็นนะ ในเรื่องของการงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อ่า ใบที่สองของคุณค่ะ อ่า แปด แปดดาบนะ ใบที่สองไม่ค่อยดี ความรู้สึกของคุณเองนะ ที่จะกักกักขังตัวคุณเองไว้นะ อึดอัดใจกับคนรอบข้าง บางคนยิ่งสูงยิ่งหนาว บางคนบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว ฉันขอ ขอ ขอสูงไม่ถึงร้อยหกสิบ <laughs> แม่หมอก็ไม่ค่อยสูงนะ แม่หมอประมาณร้อยหกสิบพอดีนะจ๊ะ เขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว เพราะฉะนั้นนะ เราเตี้ยไว้ก่อน โอ้ยไม่ใช่นะ พูดเล่นค่ะ <laughs> นะอ่าบางคนไม่รับมุกนะบางคนบอกว่าเอ้าต้องเตี้ยเหรออะไรอย่างงี้เอ๊ะ ใบที่สามนะใครยังไม่มีแฟนมีใครโสดหรือเปล่านะไพ่ความรักนะกับความรักกำลังเดินทางจ้านะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะจะมีคนเข้าหานะอย่าไปเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ละเดี๋ยวเขาเข้ามานะคะแค่เปิดประตูใจก็พอนะคะ ใบที่สี่ค่ะตำแหน่งคนรักคู่ครองตัวจริงมีเปล่ามี สองถ้วยเออชาวกันนะคะโอ้เสน่ห์แรงมากใครที่มีคู่แท้อยู่แล้วอย่าอย่าเปิดประตูใจให้กับใครซีซัวนะคนรักคู่ครองนะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลดีเห็นไหมเนี่ยคนรักน่ารักอยู่นะจ๊ะอืมโอ้โหเด่นในเรื่องความรักมากเลยนะคะนี่ไม่ใช่ดวงความรักนะจ๊ะชาวราศีกันลัคนากันนะความรักปังมากอ้าวอดีตที่ผ่านมาของชาวกัน นะไพ่ราชินีถ้วยนะคะเรื่องของความรักยังนี่เห็นปะยังเป็นราชินีฉันเป็นอะไรอ่ะฉันเป็น เหมือนเทพแห่งความรักเลยตัวเองเนี่ยอืม นะความรักฉันเป็นใหญ่นะแต่เรื่องของการงานก็กำลังจะได้เลื่อนกันตำแหน่งนะ อ่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะระวังไม่สบายจ้านะคะ เราระบบทางเดินหายใจนะช่วงนี้นะเออบางทีบรรดาคนที่เข้ามาจีบเนี่ยระวังมันจะเอาเชื้อหวัดสายพันธุ์เอมาให้นะ <laughs> นะความคิดภายในใจของคุณจ้าโอ้โหคิดเรื่องเงินจ้าถ้าไม่ได้อยู่ตำแหน่งความคิดนะคุณจะรวยมากเลยใบเนี้ยนะคิดเรื่องเงินก้อนใหญ่อยู่นะจ๊ะเออ อ่าตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยค่ะของชาวกันนะจ๊ะนะบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่ King of Wands จะมีผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่หรือคุณพี่เนี่ยแหละนะหรือคุณเนี่ยแหละได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานเนาะโอ้จะมีคนระดับหัวหน้างานมาอยู่ในบ้านฉันแล้วเหรออะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะคะ อ่าหรือคุณอาจจะทำกิจการของตัวเองนะเนี่ย นะคุณอาจจะคิดเริ่มกิจการของตัวเองบางท่านก็ออกงานมาทำเลยบางท่านก็ บางท่านก็แบบยังไงอะทำงานเสริมเห็นไหม เด่นเรื่องงานอะค่ะทำงานเสริมบางท่านก็ทำงานเสริมหรืออาชีพเสริมที่แบบโอ้มันปังมากเลยนะคะทุกคนใบที่เก้าค่ะ นะคะได้ไพ่ King of Wands ไพ่ใบนี้ทหารตำรวจทำอาชีพอะไรก็ได้แต่อย่าทำอาชีพสีเทานะอาทิเช่นมันต้องเสี่ยงกับกฎหมายอะอย่าทำนะเออบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะปวดหัวค่ะบอกแล้วเนี่ยอย่าทำอาชีพที่สีเทาบางคนปล่อยเงินกู้ไง ปล่อยเงินกู้อะถามว่ามันเทาไหมมันก็เทาอยู่นะถ้ากู้ปล่อยเกินกฎหมายกำหนดเนาะเออนะมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงกับตำรวจเดี๋ยวนี้ลูกหนี้ก็หัวหมอเห็นไหมอ่ะ นะพอนั่นเสร็จนะเราทวงเขาเขาไม่ให้เขาก็จะบอกว่า เขาก็จะบอกว่าเออเราปล่อยเกินกฎหมายกำหนดเออหรือเราพอเราทวงมากทวงออกสื่อเขาก็จะบอกว่า ทำให้เขาเสียหายนะจะชดใช้อะไรเท่าไหร่นะเออประมาณนี้แทนที่ว่าตัวเองจะได้เงินคืนกลับต้องไปเสียเงินให้เขาอีกนะระวังนะลูกหนี้บางคนก็หัวหมอจ้ะนะไพ่ในตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักจ้า นะ อ่าบางบางคนก็มีคู่เข้ามาบางคนก็แบบว่าฉันโสด ฉันผลักไสพยายามผลักไสคนที่คนที่เอ่อจะเข้ามาใหม่นะคนที่จะเข้ามาใหม่คนนี้เปล่าเนี่ย เหมือนจะผลักไสออกเพราะว่าคุณมีคู่อยู่แล้วอ่านั้นเป็นเรื่องที่ดีนะการมีคู่อยู่แล้วไม่มีคู่เพิ่มเนี่ยมันเป็นเรื่องของศีลธรรมทำอะไรก็เจริญนะถ้าเกิดคบซ้อนนู่นนั่นนี่นะคู่คุณรู้นะอะไรที่เคยสร้างมาด้วยกันก็จะพังทลายเนาะอืมครอบครัวก็จะ ไม่ดีอะนะมันครอบครัวก็จะไม่เป็นครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นรักเดียวใจเดียวนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคน นะโดยเฉพาะถ้าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีคู่ของเขาแล้วยิ่งแล้วเลยเนาะยิ่งยิ่งหนักเลย อ่าใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินนะคะอ่าการเงินการงานนะการเอ่อเวลาเราจะทำธุรกิจหรืออะไรเนี่ยอย่าเปิดเผยให้กับใครรู้เนาะอย่าให้เขารู้เรื่องแผนการธุรกิจของเราไพ่ใบนี้เป็นไพ่ introvert นะแบบลักษณะแบบโดดเดี่ยวอยู่ส่วนตัวเออเราต้องมีความลับเป็นของตัวเองบ้างนะหรือใครที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม อันเนี้ยสักคิ้วสักปากศัลยกรรมนะคะใบนี้นะได้เลยนะเออนะถ้าคุณถ้าคุณคิดเรื่องของงานเสริมหรือว่าอยากจะมาเปิดร้านอะไรพวกนี้อันนี้เหมาะนะเหมาะกับคุณเลยนะอาชีพเหล่านี้นะคะ อ่าชาว ลัคนาและราศีกันนะคะดวงเดือนนี้นะคะอ่าเรื่องของเด่นเรื่องของความรักและการงานนะแต่อย่า แต่อย่านอกใจคู่นอกใจแฟนและก็อย่าทำธุรกิจสีเทานะ ในเรื่องของสุขภาพระวังลำตัวซีกขวา ช่วงท้องนะคะแล้วก็ ปัญหาเหน็บชาปัญหาสายตานะคะสุขภาพนะคะไพ่ดาบขึ้นค่อนข้างเยอะนะไพ่ธาตุลมนะคะ เอ่อมีไพ่ธาตุลมธาตุน้ำนะธาตุดิน อ่าและธาตุไฟนะอ่าธาตุก็ครบนะคะแต่ปัญหาในเรื่องของ ธาตุลมเนี่ยจะจะหนักนิดนึงเนาะระวังเลือดลมจะเดินไม่สะดวกนะเหน็บชานิ้วล็อกอะไรต่างๆเนาะลองหาวิตามินมากินนะวิตามินที่เกี่ยวกับแก้ เหน็บชาพวกวิตามินดีอะไรเงี้ยหรือเกี่ยวกับกระดูกก็พวกแคลเซียมอะไรเงี้ยเนาะ อ่านะคะ สุขภาพที่ระวังอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการปวดหัวนะไมเกรนนู่นนั่นนี่นะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ของคุณนะคะสี่สี่สองค่ะ นะแล้วก็สี่แปดหนึ่ง สองสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า และ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ อ่า นะ ขอบคุณชาวลัคนาและราศีกันย์นะ และทุกราศีที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะ อ่า สำหรับวันนี้นะ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ ใครที่ดูดวงแล้วนะ อยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มก็คือ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะคะ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะ ใครสะดวกดูดวงฟรี ดูตามช่องนี้ได้เลยนะ ทุกราศีนะคะ และฝาก กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กดติดตามให้นะ หลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่กดติดตามให้แม่หมอนะ เออ นะ กดไลค์ กดไลค์นะจ๊ะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดให้มันเป็นรูปกระดิ่งนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ